วันนี้เราจะพาทุกๆคนนะครับไปพูดคุยกันกับเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่หลายๆคนนั้นไม่ค่อยจะรู้ครับแต่ผลของมันเนี่ยหลังจากนั้นจะยิ่งใหญ่มากๆกับเรื่องราวของแฮร์รี่พอตเตอร์เอาอย่างนี้ครับในวันนี้เราเลยอยากจะขอพาทุกคนนะครับไปพูดคุยกับจิ๊กซอว์ตัวเล็กๆอย่างงานเลี้ยงเต้นรำกันครับมาครับทุกคนเชื่อว่าทุกๆคนนะครับก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าในภาคที่สี่นั้นพวกแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นมีงานเลี้ยงใหม่เข้ามาครับซึ่งงานนั้นก็คืองานเลี้ยงเต้นรำครับหลายๆคนก็คงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าไอ้งานเลี้ยงเต้นรำเนี่ยดูตั้งแต่ภาคแรกแล้วทำไมถึงยังไม่เจอนั่นก็เป็นเพราะว่าไอ้งานเลี้ยงเต้นรำของเรานั้นนะครับถูกจัดขึ้นเฉพาะวันคริสต์มาสของการแข่งขันการประลองเวทไตรภาคีเท่านั้นที่สำคัญเลยนะครับจะต้องเป็นเจ้าภาพเท่านั้นด้วยถึงจะมีงานเลี้ยงเต้นรำนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราได้เห็นฮอกวอตส์เป็นเจ้าภาพนั้นถือว่าโชคดีมากๆเลยครับส่วนการแต่งตัวนั้นแน่นอนครับว่าทุกคนจะต้องมาในชุดคลุมและชุดราตรีที่แสนสวยเท่านั้นกรณียกเว้นอย่างรอนครับที่จะมาแนวๆแบบคุณทวดเทสซี่ที่ฉูดฉาดเกินไปหน่อย <laughs> อ่าหลายๆคนนะครับก็อาจจะตั้งคำถามกันใช่ไหมครับว่าทำไมในวันนั้นภายในงานไม่ค่อยมีพวกเด็กๆเลยนั่นก็เป็นเพราะว่างานนี้นะครับนักเรียนชั้นปีสี่ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะสามารถเข้างานนี้ได้แต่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 นอกจากนั้นแล้วนะครับสำหรับเด็กๆที่มีอายุน้อยกว่านั้นก็สามารถเข้ามาในงานนี้ได้แต่ว่าต้องเป็นแขกรับเชิญเท่านั้นนะครับภายในงานนั้นนะครับพวกตัวแทนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพวกเขาจะต้องเริ่มเต้นรำก่อนนะครับเพื่อเป็นการเปิดงานเลี้ยงมันเป็นวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนานเลยครับถึงแม้ว่า เจ้าตัวเองเนี่ยจะไม่อยากเต้นก็ตามเพราะว่าไอ้วัฒนธรรมนี้นะครับมันมีมาอย่างยาวนานเลยนะครับนานแบบ นานมาก <laughs> และที่สำคัญเลยนะครับงานเลี้ยงเต้นรำนั้นเนี่ยจะมีดนตรีที่ทันสมัยและทันยุคตลอดเวลาเลยครับถึงแม้ว่างานเลี้ยงนั้นจะมีมาอย่างยาวนานก็จริงแต่ดนตรีสำหรับงานเลี้ยงนี้จะถูกปรับเปลี่ยนให้เข้าทันยุคทันสมัยอยู่เสมอครับโดยเฉพาะเพลงร็อกเขย่าโลก <laughs> อันนี้สำคัญเลยไฮไลท์ในธีมแต่ละธีมนั้นของงานเลี้ยงนะครับจะถูกปรับเปลี่ยนไปตามเจ้าของงานครับซึ่งของฮอกวอตส์นั้นจะถูกจัดขึ้นที่ห้องโถงใหญ่ที่ถูกปรับอยู่ในธีมของถ้ำที่ประดับไปด้วยน้ำแข็งครับที่น้ำแข็งนั้นจะให้ความสว่างและขาวสวยดูแลสบายตานะฮะและดูแล้วมันแบบหนาวเลย <laughs> สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นประหนึ่งเหมือนกับว่าเป็นอาถรรพ์ของงานนี้ก็คือไม่มีคู่ไหนเลยครับภายในงานถึงมีก็จะแบบน้อยมากๆครับที่จะยั่งยืนอย่างแท้จริง ทุกคู่ที่เราได้เห็นกันในงานนั้นไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนๆเลยนะครับเกือบทุกคู่จะเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นครับไม่มีคู่ไหนที่จะคบกันแบบยั่งยืน ดูแบบของชัดๆเลยก็โชแชงครับโชแชงกับเซดริกโอ้โหเซดริกไปก่อนฮะเนวิลกับจินนี่ก็ไม่ได้คบกัน แต่ถ้าว่าเรื่องราวของจิ๊กซอว์ในงานนี้ก็คืออะไรรู้ไหมครับพวกคุณลองเดาดูอ่ะ ผมให้เวลาหนึ่งวิหนึ่งหมดเวลาแล้วครับ จิ๊กซอว์ตัวนั้นนะครับก็คือการปฏิปต่อของสิ่งที่สำคัญภายในอนาคตอย่างยิ่งนั่นก็คือหัวใจของรอนครับจริงที่ว่าทั้งสองคนนี้ไม่ได้ไปงานเลี้ยงด้วยกันนะครับแต่ในงานนั้นเราได้เห็นอย่างชัดเจนกันเลยใช่ไหมครับว่ามันมีความหึงหวงอยู่ครับกับรอนที่มีต่อเฮอร์ไมโอนี่ เกรนเจอร์ เราได้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่าเขาไม่พอใจวิกเตอร์ครัมเลยครับที่เขานั้นได้ไปงานเลี้ยงกับเฮอร์ไมโอนี่รอนเนี่ยเขาพลาดมากกับงานนี้ครับแต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เขาพลาดนั่นก็คือเราได้เห็นแล้วครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นจำคำพูดนี้ได้ไหมครับครั้งต่อไปรวบรวมความกล้าและมาถามฉันไม่ใช่เป็นทางเลือกสุดท้ายนี่คือสิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับเพียงแต่ทว่าคนในตอนนั้นนะครับอาจจะยังคิดอยู่ว่าเออแฮร์รี่ก็ยังคู่กับเฮอร์ไมโอนี่นะโอ้มีกอดกันให้กำลังใจกันด้วยอ่ะเปล่าครับ <laughs> จริงๆแล้วในตอนนั้นจินนี่ก็แอบหวังนะครับว่าจะไปงานนี้กับแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะแต่ทว่าเธอปฏิเสธเนวิลแล้วแต่มันก็ก็ไม่มาสักทีอ่ะนั่นแหละครับคือจิ๊กซอว์เล็กๆที่มันจะสำคัญในอนาคตหากว่าไม่มีจิ๊กซอว์นี้นะครับไม่แน่นะครับว่าเรื่องราวมันอาจจะยืดเยื้อไปมากกว่านี้ก็ได้แต่พอมันเข้ามาแบบนี้มันเหมือนกับการเล่นกับความรู้สึกอย่างหนึ่งครับอาการหึงหวงเนี่ยมันทำให้เรารู้นะครับว่าใครสำคัญกับเรามากแค่ไหน บางทีนะครับเราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับว่า บางครั้งแล้วเนี่ยเราเผลอรักใครเข้าไปแล้ว เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของงานเลี้ยงเต้นรำกันในวันนี้ เบาๆครับเบาๆไว้ก่อน <laughs> วันนี้ผมอาจจะเสียงแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่สบายเป็นหวัดหน่อยๆนะฮะแต่ไม่ว่ายังไงเลยนะครับผมจะเอาแรงมาลุกมาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆได้ฟังกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกันละครั้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ